เอาละครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ ครับครับ
วันนี้มาแอ่ว อำเภอแม่ทา
ปัญหาปะเปา
ผมขับรถล่องมาเลยมาเลยมาโอ้ทาป่าเปานี่อยู่ไกลหิมจะหิมลำปางเนาะ
ครับมัน
ก็อยู่นี่
มันเป็นเขตติดต่อกับลำปางครับ
มันมันจะเหมือนเข้ามาในในเขตป่าตัวเนาะ
ป่าชุมชนป่าชุมชนที่ว่าอนุรักษ์ไว้อะ
อืม ครับ
ป่าชุม
มาปุ๊บก็รู้สึกร่มรื่นเนาะสำหรับป่า
ครับ
ชุมชนแห่งนี้ แต่มีลำไยอยู่ใน เขตของป่าชุมชน
ครับ
นะครับ
ก็คือโอเคแล้วผมหันต้นมันงามสมบูรณ์ใบใหญ่เขียวโอ้สุดยอด
อืมอืม อืม
เลยภูมิใจอีก
อืม
นะ
ใช้สารของอาจารย์ตัว
สั่นตลอดเลย
จีจี้
ก่อนจะใจไปซื้อจี้จี้มา
ปลดล็อกได้ใส่ก่อน
ปลดล็อกได้กะผม
ปลดล็อกเลยกะตั้งแต่เริ่มปลดล็อกเอาสุดยอด
ครับ ครับครับผมเริ่มมาตั้งแต่ผมฟังรายการนั้นมนชัย
ครับ
วิทยุนี่ผมมาสวนผมจะเอาวิทยุมาตัวตลอด อ่าผมจะฟังวันค่ำอะทางนี้อื่นผมถึงบอกเปิดฟัง
อืม อืม
ผมจะฟังเนี่ยผมจะอยากจะหู้ว่าความหู้อาจารย์ผมจะบอกผมจะได้จะได้อะ ดูแลอันต้นลำไย
อืม
ตอนที่เขาจะใส่สารจะได้จะได้ผมก็ฟังอาจารย์บอกแกกะ
อ
ผมก็อืยากใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ม
ผมไปลองใจอันของอันยี่ห้ออื่นมาสองปีผมไม่ได้ตัดสตางค์เลย
อ๋อเคยเคยไปใช้ของยี่ห้ออื่นตัว
ครับเคยกะ
มันจะได้มันถึงมาได้ตังค์มัน
ก็ยังสมมติว่ามันโปงยอดอ่อนนี่เนาะ เราบางคนแนะนำว่าเอายายี่ห้ออันอันเนี้ย
อันเนี้ยอืม
มาดับอ่อน
อืม
ดับความอ่อนให้มันหยุด ที่ไหนได้หยุดถึงดอกหยุด อันนี้หมด
อ๋อ
มาได้อย่างสักอย่างดอกผมก็ร่วงหมดสามปีอะผมไม่ได้ติดกันอะ
มาได้เลยกะ
มาได้เลยแล้วมาจับช่วงแรกมันแล้วมันก็ร่องไปเหีย
อ๋อ
หน่วยมันก็ล่นไปเหียเองอะ ผมก็เลยมาได้ กำลัง ติ๊กมาได้สองปีอืมโอเคมาละผมก็จุ่มอกจุ่มใจว่าหน่อยอะ
อืม แต่ยังดีที่ปิกมาเนาะ
ครับครับผมขึ้นแล้ว
ครับปิกมาแล้ว ก็คือ
ปิกมา ใจฟาดอย่างเก่าผมบอกหลายคนแล้วมีคนที่นั่งตะกี้ที่ข้างสวนนี่ผมก็เลยแนะนำว่าผมจะปิกมาใจอย่างเก่าละไหวละใจยี่ห้ออื่นบ่ไหวละ
อืมอืม
ก็บอกเพิ่นเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังว่าคือผมว่า ลำไยยังของตัวเก่ายังว่าแก่นใหญ่เหรอของอ้ายเนี่ยเพิ่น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 ว่าแล้ว
อ๋อทั้งทั้งที่ใส่สารจะได้คนละวันหรือว่าเนี่ย
อันนั้นของเปิ้นเปิ้นใส่สารตึงดินตึงพ่น
อ๋อ
แต่ของผมเนี่ยใจจีจี้ก็แล้วก็พ่นสองเตื้อสารนะ
อ่าอ่า
แต่ แต่ของผมเนี่ยตั้งดินผมบ่เคยเอาใส่เลยเพราะว่าผมกลัวหากมัน
อืม
จะแห้งจะตาย
แม่นแม่น
ผมเลยบ่ใจ
อืม
เฮ้
ที่เราสังเกตมาเนี่ยแต่กี้เราเดินเข้ามาเนี่ย มันบ่ร่วงเนาะ
มันร่วงนะยังสังเกตพอเลย
ผมมาฮอฮอหน่วยหน่วยมันบ่ร่วงเลยแล้วแล้วแล้วการติดผลนะครับ
ครับพอเลย แล้วก็การที่ผลนี่มันเสมอเลี่ยนกันเลย
อ่า
อ่ามันบ่มีแกนน้อยแกนใหญ่
แม่นครับ
ปีปีที่แล้วปีที่แล้วนะ
แต่เราพอ
ลำไยของผมนี่มันจะได้เก็บไปขายอยู่ สอง เอ กับ A
อืม
มีสองเบอร์
มีสองเบอร์อะ
ครับ เพราะมันเลี่ยงกันหมดเลย
ระหว่างสอง เอ กับ A
ครับ
อันใดนักเหลือกัน
สอง เอ นักกว่าอันนี้เขาต้องยอมเลยเครื่องเครื่องที่บ่กล้าซื้อนะเขาถึงไปจุกพออันตัว B กับตัว C มันยังบ่ลงมันยังออกไปลงไอ้เกณฑ์ใหญ่ปุ๊กปักปุ๊กปักกันได้ก็เต็มตะกร้ากันได้ก็เต็มตะกร้าไอ้อ่ะ
เออเออ
ว้าไอ้นี่นี่เน็ตปีนี้ได้เงินแสนแน่ไอ้อ่ะ
เออเออใจฟาดมนชัยนี่ความยากง่ายมันเป็นยังไงครับ
โอ้ตอนพ่นเขาก็สะดวกสบายแล้ว มันบ่เป็นพิษเป็นอย่างกับร่างกายเขาด้วย